ええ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 。
หลบเร็วหลบเร็ว เออโอ้หัวมารีบหนีเลยฮะ กำลังมาอีกคันหนึ่งฮะ
กูบอกมึงจากเถือแล้ว บอกให้มึงตั้งสติ ให้มึงคิดดีๆก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ครับ เอาเลย พี่ผู้หญิงลงรถเลยครับ เอาเลย อุตส่าห์ลองดูตั้งนานยัง ย้อนสอน ย้อนสอนจะเป็นนิสัย ไม่นั่งอะไรนะพี่ไปสอนอเลย ไปสอนอเลยครับผมจับพี่ขับรถย้อนสอน เห็นมาตั้งหลายหลายวันแล้ว เมื่อวานผมก็ไปบอกว่าอย่าย้อนนะถ้าย้อนจะจับจริง เดี๋ยวไป เรียบร้อยฮะ จอดตรงนู้นก่อน นะเดี๋ยวเครื่องเปิดเบาะ จอดตรงนี้จอดตรงนี้นะ ไม่ออก แผ่นป้ายไปไหน ป้ายอยู่ใต้เบาะด้วย ทำไมไม่ติดอ่ะ มันเป็นอะไร น่าจะยังไม่เคยติดเลยเนี่ย ไม่เคยมีรอยขูดขีดเลย ขอดูหน่อยพี่ได้มาวันไหน นานได้มานานแล้ว แต่ไม่ติด สมควรแต่เพิ่งติดสิ เครื่องดูที่น็อตมีอะไรไหมมี
อันนี้มันที่แต้มสีเฉย
เออผมดูหน่อย ย้อนสอนนี่ผมจับจราจรเขาก็จับนะทำไมยังย้อนกันอยู่ เห็นไม่เห็นมันก็ไม่สมควรจะย้อน จริงตรงนั้นอ่ะคนร้องเรียนมาเยอะมากเลย เขาออกจากซอยมามาเจอประจำอ่ะ โอ้โห ได้มาตั้งแต่เมษา แต่ไม่ยอมติด ไป ขับย้อนสอนกับไม่ติดแผ่นป้าย